สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้อาจจะมาตอบคำถามของคนในกลุ่มนะ ที่ถามว่าตัวหินแร่เหล็กเอาไว้ทำอะไร ผงหินตีเหล็กเอาไว้ทำอะไรนะคะ อันนี้ก็จะตอบสั้นๆเลยไว้ว่าไว้ทำ status สร้าง ส่วนจะใช้งานแลกที่ไหนเนี่ย อ่า อันนี้มาดูกันนะคะ วิธีการแลกพวกผงหินตีเหล็กก็จะไปที่ เอ็น พี ซี แรกนะคะ แล้วก็ศึกเมืองนะคะ ทีเนี้ยมันก็จะมี อืม ผงหินตีเหล็กตัวเนี้ยให้แลกนะคะ อืม แล้วก็มีตัวนี้ให้แลก ทีเนี้ยมันอธิบายไว้ว่าสร้าง status ที่อุปกรณ์เลเวล เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบสอง ก็จะใช้ตัวนี้สร้างนะคะ แล้วส่วนอันนี้ไว้สร้างอุปกรณ์ที่มีเลเวลตั้งแต่ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นไป อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยแลกทีหลัง อันนี้ประมาณนี้ก่อนนะ อ่า วิธีการใช้งานนะคะ ไปที่ตีบวก แล้วก็ไปที่สร้างนะคะ อ่า จะสังเกตว่าตอนนี้แอมใส่อุปกรณ์เวลร้อย พอเวลร้อยปุ๊บเนี่ย ถ้าแอมจะทำ status สร้างเนี่ย แอมต้องใช้ อ่า ตัวนี้นะคะ จำนวนหนึ่งร้อยอัน แล้วก็ตัวนี้จำนวนหกสิบห้าอันนะคะ ส่วนผงหินตีเหล็กก็ถ้าใช้ทำ status สร้างก็จะอยู่ใช้อยู่ที่สองร้อยนะคะ จำนวนสองร้อยอัน ทีนี้ อ่า วิธีการสร้างก็ อ่ะ เก้าสิบสอง นะ คือวิธีการสร้างใช้งาน เดี๋ยวนะ แอมจะดูแป๊บหนึ่ง แอมมีสร้างไปบ้างละ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวแอมจะกลับมาที่ของเวลเก้าสิบก่อน ทีนี้ของเวลเก้าสิบ ถ้าแอมจะสร้างอ่ะ แอมก็จะต้องใช้ผงหินตีเหล็กสองร้อยอัน เพื่อเปิด status มัน เพื่อเปิดช่องตัว status นะคะ พอแอมกดปุ๊บแล้ว พอ พอแอมกดเปิดปั๊บเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ส่วน status ที่แอมจะสร้างน่ะ อ่า อันเนี้ยขึ้นอยู่ว่าแอมพอใจหรือยัง ทีเนี้ยสิ่งที่แอมจะหาในการสร้างอ่ะ ส่วนมากแอมจะหาพวกภายใน พวก อ่า พวก damage พวกภายในพวกเนี้ยค่ะ วิธีการสร้างก็ง่ายๆนะคะ ให้เรากดหา status ที่เราจะเอา พอใจไหม ถ้าสมมุติว่า อ่ะ ก็กดหาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ ถ้าเราพอใจ status นั้นให้เราบันทึก แต่ถ้าเราแบบ เออ เดี๋ยวนะ แอมอยากได้อันนี้ แอมก็กด save อ่ะ ทีนี้แอมกด save แล้ว แอมสามารถล็อกค่าที่แอมต้องการได้ อันนี้สมมติว่าแอมพอใจค่านี้ แอมก็ล็อกค่าที่แอมต้องการได้ แล้วแอมก็กดหาไปเรื่อยๆ อ่ะ อ่ะ แอมพอใจอันนี้ แอมก็กด save อันนี้คือการล็อกค่านะคะ อืม เราก็จะล็อกไว้ แล้วก็แอมก็กดหาค่าที่แอมโอเค ทีเนี้ยเราจะหาค่าอะไรก็ อ่ะ โอเค สมมติว่าแอมพอใจละ แอมกด save ไป พอกด save ไปปุ๊บ แอมก็กด กดสร้างจนกว่าจะ max อะค่ะ ทีนี้ถามว่าเท่าไหร่ถึง max อันนี้เรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้แอมทำเอาไว้ที่ดาวตัวนี้คูณสิบสอง มันถึง max นะคะ อันนี้ก็ลองไปดูว่า เอ่อ อันที่เราจะสร้างใหม่เนี่ย มันเท่ากับเท่านี้ไหม เนี่ย ตัวนี้จะใช้เยอะในการหาค่า มันจะไม่พอ อ่า โอเค ส่วน อ่า อันนี้หมาย อันนี้ที่แอมทำให้ดูเปิด status ก็คือ ตัวนี้ไปแล้วเนาะ อ่า ทีนี้ อันนี้ผงหินตีเหล็กเนาะ เรามาพูดถึงตัวนี้กันต่อ เดี๋ยวแอมใส่อาวุธก่อน อ่า เรากลับไปที่สร้างใหม่ อืม ทีนี้ ตัวอาวุธที่แอมใส่เนี่ย มันจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะ เพราะงั้นแอมต้องใช้ตัวนี้นะคะ ในการ ในการสร้าง เปิด status แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าอาวุธเวลร้อยเนี่ย เรากดทำ status สร้างอ่ะ เราสามารถไปอัพขั้นอาวุธให้เป็นร้อย อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่มั่นใจนะว่าร้อยสอง แล้วก็อัพขั้นก็คือเลื่อนขั้นอาวุธนะคะ ให้เวลเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ย แต่อย่าลืมว่าการอัพขั้นอาวุธให้เวลเพิ่มขึ้นน่ะ เราต้องดูสิ่งที่เราต้องดูที่เราลดเวลไว้ด้วยนะ ว่ามันจะสามารถใส่ได้หรือเปล่า อย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเยอะ ก็จะมีเท้าอะค่ะ เท้า อันนี้ก็แม็กไป ส่วนการเปิดการใช้งานก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เปิดใช้งาน อืม อันนี้คร่าวๆนะ พอเข้าใจกันใช่ไหม เดี๋ยวแอมมูฟพาไปดูเซิร์ฟไทยกันดีกว่า อ่า ตอนนี้เรามากันที่เซิร์ฟไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาดู status สร้าง เอ่อ คนต่างชาติจะงงนิดนึง <laughs> มันเป็นหน้าภาษาไทย ทีนี้ อ่า นี่คือ status ที่แอมสร้าง ส่วนมากเลยแอมเน้นหาที่พวกภายในกำลังภายใน อ่า ส่วนพวกนี้แอมส่วนมากจะแอมจะทำเสร็จสมบูรณ์ไปค่อนข้างเยอะ เหลืออันนี้ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ ไม่ได้ไม่ได้กลับมาเล่นเซิร์ฟไทยเลย ส่วนมากที่ยังเล่นอยู่ก็คือเพื่อทำกิจให้ทุกคนได้ดูว่าอะไรแต่ละอย่างในเซิร์ฟไทยอะค่ะ มีอัพไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว อืม อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเลย เออ เนี่ย สิ่งที่ต้องใช้ในการเปิด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเปิดใช้เนี่ย ผลึกเนี่ย มันจะมีผลอะไรบ้าง ผลึกที่เราใช้อวยพรนะคะ จะมีผลความหมายมันก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะใช้อันนี้ในการเปิดนะคะ จะใช้อยู่สองอย่าง เริ่มต้นเลยน่าจะเป็น เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจ เออ เริ่มต้นเลยจะเป็นสมบัติช่างเทพ สมบัติช่างเทพเนี่ย ถ้าเราไม่เติมโปรอ่ะ เราจะหาได้จากหีบสองมังกรนะคะ เพราะงั้นไปลง quest ลงกิจสองมังกรกันเยอะๆ แล้วเราก็จะได้กล่องมาเปิด ทั้งกล่องจากพักและกล่องส่วนตัวนะ อันนี้ เปลี่ยนบัญชีแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวแอมจะมาเปิดตัวผลึกนะคะ อวยพรสร้างให้ดูนะคะ อันนี้จะใช้อันนี้หนึ่งอันนะ อย่างที่บอกว่าหีบสองมังกรเนาะ อันนี้ต้องไปลงกิจนะ แล้วก็เปิดใช้ เนี่ย สมพลังครบ ก็เปิดใช้แบบนี้ อวยพรอาวุธว่องไวนะคะ ส่วนเกาะ เดี๋ยวนะ แอมดูยัน ยันมันกดสร้างไม่ได้ อ่า ยันเลเวลสิบสี่ เดี๋ยวนะ มันกดสร้างไม่ได้ ไม่มั่นใจว่าต้องเลเวลเท่าไหร่เนาะ ถึงจะกดสร้างได้ แต่เกาะ แต่เกาะ เกาะสามารถกดสร้างได้เกาะ เก้าห้า เดี๋ยวนะ ยัน อันนี้เลเวลสิบสี่ อุปกรณ์ดังกล่าวสร้างไม่ได้ อ่า ยังกดสร้างไม่ได้ อืม เกาะกดสร้างได้ โอเค อันนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ ผลึกนะคะ นี่ถ้ามีคำถามสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวนะ แอมยังสงสัยยันอยู่แป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเวลเท่าไหร่ถึงจะกดสร้างได้ เพราะว่าตัวอีกตัวหนึ่งของสาบแอมอะมันเลเวลสิบเก้าแล้ว มันก็เลยไม่มีปัญหา โอเค ยันที่กดสร้างได้แอมว่าถ้าไม่ใช่เลเวลสิบห้าก็สิบหก ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็ลองดูนะว่าจะกดสร้างได้เลเวลที่เท่าไหร่กัน โอเค งั้น อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ อ่า อันนี้มีอย่างหนึ่งคือตัวที่เราสร้างอะค่ะ เวลาเราสร้างอะ แอมอยากให้เราดูตรงนี้นิดนึงว่า อ่า อุปกรณ์ที่เราใส่อะ มันจะคือสร้างอะ มันจะเปลืองมาก พอทีนี้ถ้าเราอยากได้ตัวเนี้ยไว้สร้างของเวล เวลเก้าสิบกว่าเนี่ย เราต้องเก็บตัวผงหิน สีแดงอะเอาไว้เพื่อแลกตัวนี้อะค่ะ ซึ่งมันใช้เยอะ ทีเนี้ยถ้าเราแค่เวลเก้าสิบถึงเก้าสิบสองอะ เรา เราไม่ต้องไปสร้างมันเลย ไม่ต้องไปสร้าง status ให้มัน เราเก็บไว้แลกดีกว่า ไว้สร้างตัวนี้ทีเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเราใช้ หรือไม่ก็เราก็สร้าง สร้างของตอนเลเวลเก้าสิบหกที่มันสามารถอัพขั้นได้จะดีกว่า เพราะว่ามันสามารถอัพ เช่นเราใส่ของเก้าสิบหกอย่างข้อมืออะค่ะ อย่างข้อมือเราใส่ของเก้าสิบหก แล้วเราไปอัพขั้นเนี่ย มันก็จะเลื่อนขั้นเป็นเก้าสิบแปด มันทำให้เราประหยัดตัวเรา แล้วตัวที่เราสร้างไว้อะ มันจะตามติดไปยังอุปกรณ์ที่เราสร้างด้วย เพราะงั้นก็งงไหม ก็คืออย่างอาวุธน่ะ มันจะอัพขั้นเลื่อนขั้นได้ตอนเลเวลร้อย เพราะงั้นแอมค่อยทำตอนเลเวลร้อย ตอนนี้แอมทำได้ละ เหลือแต่ตัวผลึกตัวเนี้ยที่จะต้องหา ทีนี้ข้อมืออ่ะ มันอัพขั้นได้ตอนเลเวลเก้าสิบหก เพราะงั้นแอมก็จะค่อยกดสร้างตอนเลเวลเก้าสิบหก สวมใส่อุปกรณ์เลเวลเก้าสิบหก อ่า แล้วค่อยกดสร้าง แล้วพอทีเนี้ยเวลาแอมไปอัพขั้นน่ะ ก็อาจจะเป็น ข้อมือเลเวลเก้าสิบแปดอย่างเงี้ย แต่ว่าแอมต้องทำลดขั้นด้วยนะ เพื่อจะสวมใส่อุปกรณ์อันนั้นได้ อ่ะทีนี้เราก็จะประหยัดตัวนี้ไปเยอะ เราไม่ต้องสร้าง status ใหม่ จนกว่าจะถึงเลเวลเกินเลเวลร้อยสิบสองอ่ะ เพราะมันสามารถอัพได้เป็น เก้าหก เก้าแปด ร้อย ร้อยสอง แอมก็ยังใส่ได้ ยังใส่ได้เรื่อยๆไปหลายขั้นนะคะ อืม ส่วนสร้อย สร้อยก็เก้าสิบแปดมั้ง เก้าสิบแปด ค่อยทำ ค่อยทำ เก้าสิบแปด ค่อยทำ status สร้าง แล้วก็ไปสามารถไป ไปเลื่อนขั้นให้เป็น ร้อยสอง ร้อย ร้อยสอง อะไรอย่างเงี้ย ได้ อันนี้ไม่มั่นใจเลเวลนะ ต้องไปดูกันว่ามันเลื่อนขั้นได้เท่าไหร่ แต่แนะนำว่าทำแหวน แหวนค่อยทำตอนเวลเก้าหก สร้อยค่อยทำสร้างตอนเวลเก้าแปด ข้อมือเนี่ย ข้อมือจะทำได้ตั้งแต่เก้าหกนะ อืม ส่วนอาวุธเนี่ยเวลร้อย รองเท้า อ่า น่าจะร้อยสองอะค่ะ อืม รองเท้าเนี่ย ถ้าได้ อ่า เก้าสิบกว่ามาก็ทำได้เลย เออ เพราะว่ากว่าจะสวมใส่ได้อีกทีนึงคือร้อยสองมันนานอะ อืม พอได้เก้าสองมาก็น่าจะใส่ได้เลยนะ อ่า ชุดก็เหมือนกัน ชุดก็น่าจะเวลร้อยนะคะ จะไม่ผิด อันนี้คือวิธีประหยัดนะคะ แต่ถ้าใครเติมโปรบ่อยๆ อะไรบ่อยๆ ก็ทำไปเถอะ มันได้ status ได้ค่าที่เพิ่มขึ้นด้วย อันเนี้ยถ้าไม่เข้าใจหลังไมค์มาแล้วกัน เดี๋ยวจะตอบคำถามเนาะ บางทีคนทำคลิปอะ อย่างแอม แอม แอมทำคลิปเรื่อยๆ แอมไม่ได้สร้างว่าแอมจะต้องพูดหรือพูดอะไรก่อน ทำอะไรก่อนอย่างเงี้ย เออ แอมไม่ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ แต่แอมทำเพื่อแนะนำคนที่มือใหม่ไม่เคยเล่นหรือยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ย อืม แอมก็จะแนะนำในความเข้าใจของแอม เพราะงั้นแอมไม่ได้ทำเพื่อเป็นยูทูบเบอร์นะ ไม่อยากให้ คือคนทำอ่ะ อยากให้ทุกคนมา มาให้กำลังใจในการทำ ไม่อยากให้ทุกคนเอาไปล้อเลียน เพราะว่า คือ เพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเขา เขาก็หวังดีเนาะ อยากให้ทุกคน เออ ทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบไม่อยากให้ไปล้อเลียนกันเนาะ เพราะว่ามันจะเสียกำลังใจในการทำอย่างเงี้ย อย่าง อย่างแอมก็ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จาก จากการทำ YouTube หรือการทำกลุ่มใน Facebook แอมแค่อยากให้มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางเฉยๆ ไม่อยากให้เกมเนี้ยมันตายไป อยากให้ทุกคนน่ะอยู่ด้วยกันเนาะ เพราะงั้นก็อย่าบูลลี่กันเลยเนาะ เห็นใจเขาเถอะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ บ่นนิดนึงนะ อย่าว่าแอมนะ <laughs> บ๊ายบาย